สวัสดีครับ เรื่องของการพัฒนาและปรับตัวเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ของสำนักงานประมงจังหวัดนนทบุรีนะครับ ในส่วนแรกผมจะขอนำเสนอ เรื่องของสถานที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการปรับปรุงพัฒนาเนื่องจากมีข้อจำกัดในเรื่องของบุคลากรและงบประมาณที่ได้รับตลอดจน การนำเทคโนโลยีมาใช้ได้แก่การใช้ระบบ Zoom มาใช้ในการจัดการประชุมระหว่าง เอฟ ซี และการใช้ระบบ Zoom ในการประชุมร่วมกันของเจ้าหน้าที่ในสำนักงานการสั่งการด้วยความรวดเร็วผ่านระบบ ไลน์ กลุ่ม Facebook และ TikTok ที่เราได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ผลงานที่เป็นผลงานเชิงประจักษ์ของสำนักงานประมงจังหวัดอีกเรื่องหนึ่งได้แก่เรื่องของการประกาศปรับปรุงพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำซึ่งเดิมในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีมีพื้นที่รักษาพืชพันธุ์ที่ประกาศตาม พระราชบัญญัติการประมง สองสี่เก้าศูนย์ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แห่ง ซึ่งในปัจจุบันทางสำนักงานประมงจังหวัดได้ระดมสรรพกำลังเพื่อร่วมกันสำรวจพื้นที่ที่เหมาะสมในการประกาศเป็นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำตามพระราชกำหนดการประมง สองห้าห้าแปด ได้มีการจัดทำพิกัดพื้นที่ และได้มีการ รับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่จำนวนทั้งสิ้น แปด ครั้ง สามารถดำเนินการได้ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนเป็นไปตามนโยบายของกรมประมงหลังจากนี้เนี่ยเราก็ได้ดำเนินการจัดทำร่างประกาศพื้นที่และก็ไปรับฟังความคิดเห็นในระบบกฎหมายกลางซึ่งปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านเนี่ย ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสาม รายและมีผู้ที่เห็นด้วยจำนวน สามสิบสอง รายคิดเป็นสัดส่วน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เห็นด้วยกับการประกาศที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราสามารถสรุปนะครับพื้นที่ที่เหมาะสมได้ หนึ่งร้อยสิบแปด แห่งนะครับและเราได้วางแผนที่จะเชิญประชุมคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะสามารถดำเนินการประกาศภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคมสำหรับข้อมูลด้านการประมงของจังหวัดนนทบุรีมีเกษตรกรทั้งสิ้นนะครับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายนะครับมีพื้นที่เลี้ยงทั้งสิ้นนะครับ สี่พันหกร้อยเก้าสิบสอง ไร่สัตว์น้ำหลักได้แก่ปลานิลลำดับสองได้แก่ปลาดุกนะครับสำหรับแนวทางในการพัฒนางานในอนาคตมีแนวทางพัฒนาใน สาม ด้านได้แก่ หนึ่ง ด้านบุคลากรโดยทางจังหวัดได้กำหนดให้เป็นตัวชี้วัดเพิ่มเติมเรื่องของการพัฒนาตนเองของเจ้าหน้าที่โดยสามารถไปหาความรู้ได้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆเช่นในสำนักงานกพเราก็ได้กำหนดว่าหลักสูตรใดบ้างที่มีความจำเป็นที่เจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการเรียนรู้นะครับสำหรับด้านงบประมาณนะครับเราก็มีการกำหนดว่าจะต้องมีการขอรับสนับสนุนเพิ่มเติมจากแหล่งอื่นๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้ประสานไปของบการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งมีงบประมาณในการสร้างภาพลักษณ์ของการไฟฟ้าได้วางแผนจะมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเช่นกุ้งก้ามกรามในแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณเดือนสิงหาคมนี้ และเราได้ของงบประมาณจากจังหวัดนะครับมาดำเนินงานในการพัฒนาสินค้าประมง สินค้าเกษตรกำหนดให้มีมาตรฐานนนการันตี รับรองความสด ความสะอาด ความมีมาตรฐาน การได้รับรอง จี เอ พี และรับรองมาตรฐาน อย.ในปีนี้เราก็ได้ดำเนินการแล้วจำนวน สามสิบ ราย สามารถดำเนินการได้บรรลุตามแผนงานที่กำหนดไว้ สำหรับการทำงานเนี่ยเราก็จะใช้การทำงานในลักษณะบูรณาการ การทำงานในรูปแบบของทีมนะครับ สามารถทำงานร่วมงานสอดประสานกันได้ เพื่อให้เป้าหมายสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายที่ทางกรมประมง หรือว่าทางจังหวัดได้กำหนดไว้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ได้มีการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ อำนวยความสะดวกในด้านของทรัพยากร ยานพาหนะ เรื่องของเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานเต็มเวลา เพราะการทำงานราชการต้องทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเราได้สร้างทัศนคติและเจตนคติให้กับเจ้าหน้าที่ให้ทุกคนมุ่งมั่นมีเป้าหมายเพื่อผลสำเร็จของงานอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราก็ได้ดำเนินการนะครับ และตลอดจนต้องมีการบริการลูกค้าของเราให้รับความพึงพอใจอย่างสูงสุด และได้รับการบริการอย่างเท่าเทียมนะครับ ไม่มีการแบ่งชนชั้นหรือว่าสร้างความล่าช้านะครับ เนื่องจากเรายึดคติว่าความล่าช้าเป็นความไม่ยุติธรรม เพราะฉะนั้นการทำงานของเราต้องไม่ล่าช้ารวดเร็วและคุ้มค่า ซึ่งในส่วนนี้เราก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไปให้สำนักงานประมงจังหวัดนนทบุรีเป็นราชการ สี่จุดศูนย์ ได้ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ